แม่ชมพู่ฝัน ฝันว่า ชมพู่มาบอกเลข สี่หนึ่ง สี่
เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยโดยให้ป้าแตนจ่ายตาชาญบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ลูกจ่ายวันนี้ซื้อสี่หนึ่งเพราะแม่น้องชมพู่ฝันอ๋อเหรอ
ค่ะ อืม
ตายละฉันพูดออกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็หาซื้อไม่ได้แล้วเนี่ยนะฮะ สี่หนึ่งแล้วแม่น้องชมพู่บอกว่าได้กอดลูกในฝันด้วยฮะ นี่ ฟังเสียงคุณตาชาญหน่อยนะฮะนี่ปกติไม่ค่อยได้ยินเสียงตาชาญเลยนี่อารมณ์ดีเห็นไหมนี่
ค่ะ
แต่ไม่แบ่งน้องไอซ์นะฮะเก็บเลยฟังเสียงตาชาญหน่อยฮะ
แม่ชมพู่ฝัน ฝันว่า ชมพู่มาบอกเลข สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ป้าแตนจ่ายให้แล้วเออ ถ้าออกสี่หนึ่งนี่ถ้าออกสี่ ชมพู่เขาบอกเลข ตรงเลย
ถ้าถูกจะเอาเงินไปทำอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้ เออก็จะทำบุญให้หลานนั่นแหละ
ขอบคุณข้อมูลจากทางอมรินทร์ทีวีนะครับ และน้องก้อยผู้ส่งมาให้ ทางช่องไม่มีเจตนาละเมิดนะครับผม แต่อยากให้ลงให้ดูเพื่อเพราะว่าเลขมันตรงกับเลขพี่ดำพอดีเลย ต้องกราบขออภัยทุกหน่วยงานมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ